นี่น้ำยาขนมจีน เท้าไก่ <laughs> ขั้นตอนแรก ต้มน้ำปลาร้าก่อน ยะนะจ๊ะ ทิ้งเลยเก็บไว้ทำไม รอดูตอนต่อไป นี่จะทำน้ำยาตีนไก่นะคะ ต้มตีนไก่เสร็จแล้ว แล้วก็เทน้ำเครื่องแกงลงไปค่ะ ทำง่ายๆค่ะ ทำง่ายๆค่ะนะคะ สูตรใครสูตรมัน อยากกินแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่กะทิด้วยนะ นิดหนึ่ง ก็น้ำยา น้ำยาตีนไก่ของเรา เนี่ยแซ่บค่ะ เอาละยังไง ล้างให้ก่อน ที่เตะ ใส่ใบมะกรูดนะคะ ทำกินง่ายๆ ใส่รสดีวิธีปรุงใส่น้ำตาลนิดนึง ใส่น้ำปลาหอมหอม ใส่เกลือนิดนึง ผงนัวเยอะหน่อยนะ ใส่หลาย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 ปลาร้าไปไหนละ หาปลาร้าให้พี่หน่อย หาปลาร้าไม่เจอ นี่ทุกคนน่ากินไหม
นี่ นี่จ้า
ทำการขั้นตอนใส่ปลาร้าลง ไป
รัวๆสับ
สัมๆนะคะ
อุ้ยน่ากิน
หอมเลยละ
หอมหอมเครื่องแกงมาก
หอม
โอ้โหอืม
สูตรใครสูตรมันเด้อ อยากกินแบบไหนก็ทำกินเนาะ เราเราเราหมักแบบนี้
ใช่ทุกคนค่ะกลิ่นกระชายหอมมากค่ะ ถึงเครื่องค่ะ
อืม อย่างนี้เลย แซ่บ ขั้นตอนต่อไป เราจะเอาเลือดลงไปนะคะ เลือด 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 เลือด
เซ็นเซอร์นะคะ ตืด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 นะคะ
เลือดนะคะเลือด น้ำยาตีนไก่ของเราก็ใส่น้ำกะทิด้วยนะแล้วแต่คนชอบเด้อเนาะ แล้วแต่คนมักเนาะ
ใครชอบแบบไหนใส่แบบนั้นนะจ๊ะ
อืม
บางคนก็แบบน้ำยากะทิแบบ ปลาแบบป่นๆตำๆมาเนาะ
อืม อืม
แต่เราชอบแบบนี้นะจ๊ะ
อืม
หรือทุกคนจะทำเป็นแกงเขียวหวานตีนไก่ก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบเนาะ
อืม ซีเบิ่งอีกรอบหนึ่ง อืม
แซ่บ
แซ่บแล้ว
ที่ชิมที่ชิมบ่อยๆไม่ใช่เลยนะคะ
น้ำ
หิว
ใส่น้ำตาลนิดหนึ่ง พอปะ
อืม
พอนะ
แซ่บ โอเคเลย
อืม
เพราะว่ายังไงแล้วเราก็ต้องไปปรุงตามใจชอบอีกทีหนึ่งอยู่แล้วนะคะ
เออ เราใส่กะทิไปนิดหนึ่ง
แซ่บมากค่ะ
หรือว่าขาดปลาร้าปะ
ใส่ไปหน่อยนึง เดี๋ยวมันจะเค็มเกิน แล้วแต่ชอบนะคะ
โอ้ยขาดนิดนึง นิดนึง แล้วทำการกิน นี่ตบท้ายด้วยผัก เออ
สวยงามค่ะ
สวยงามสวยงาม เราจะมี
หั่นผักยาวเนี่ย ได้แฟนต่างประเทศนะคะ
อ่ะ
เป็นแฟนเป็นคนต่างชาตินะคะ หั่นผักยาวเกินค่ะ
ใช่ค่ะ
แฟนบ้านไกลค่ะ
อืม ยู เค ป่ะ
ยู เค ยู เอส ได้หมดเลยค่ะ เยอรมัน เยอรมนีอะไรก็ได้หมดเลยค่ะ
ไม่พี่เอาอังกฤษค่ะ
อ๋อ ก็คือล็อกมงไว้แล้วนะคะ
เสร็จแล้วค่ะรับประทานได้
ค่ะทุกคน มาทานขนมจีนน้ำยากะทินะคะ ใส่ตีนไก่ใส่น้องก้อนก้อนค่ะ มีพริกสวยๆนะคะ มีผักเคียงค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ไปดูคลิปเต็มได้ที่ช่องทำเองอร่อยเองค่ะ กดเลยนะคะ กดเลยค่ะ ที่ช่อง อ่า อยู่ตรงมุมซ้ายล่างนะคะ